สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์ประกอบครับใบนี้เป็นข้อมูลเน้นๆทุกท่าน อาจารย์ให้เน้นมาที่ห้าสี่เจ็ดนะครับห้าสี่เจ็ด สองตัวก็จะได้ห้าสี่ห้าเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดไม่สนดับ จัดไปครับ ทั้งสองชุดของอาจารย์ก็จะประมาณนี้ ซ้ายมือชุดเต็มนะครับส่วนใบฝั่งทางขวาก็จะเป็นชุดเน้น รวมให้แล้วนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ประกอบ ต่อมาใบนี้เป็นข้อมูลของอาจารย์เวียงพิงนะครับเป็นข้อมูลสองตัวล่างอาจารย์มีแนวทางมาให้ ประมาณสิบชุดด้วยกันนะครับไปดึงตัวเด่นไปดึงชุดเด่นกันดูเนาะ วันที่ชัดเจน สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางสองตัวล่าง ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลล่างของแอสสม อาจารย์ให้มาทั้งหมดก็สิบชุดสิบหางด้วยกันนะครับ ไปเลือกตัวเด่นกันดูทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ได้ตามที่เห็นเลย ถัดมาก็แนวทางของแอดมิดครับสองตัวบนชุดเต็ม จัดไปทุกท่านตามที่เห็นสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ชอบก็รับไปพิจารณาดูไม่ชอบก็ผ่านทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดปลายทางของความฝัน อาจารย์มีแนวทางชุดสามตัวมาให้ทั้งหมดสามใบด้วยกันนะครับ ก็จะมีชุดสอง สี่ เก้า เก้า หนึ่ง แปดแล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง แปดทุกท่านสามชุดด้วยกันเนาะ ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับไปดึงตัวเด่นไปดึงชุดเด่นกันดูทุกท่านอาจารย์ให้มาสามชุดสามใบ แอดปลายทางของความฝัน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์สมยศครับงวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้าย จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์เข้าล่างเจ็ดหนึ่งตรงๆเลยทุกท่านใบนี้ผมก็ลงให้ ได้มางวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับใบนี้ก็นำมาฝากคุณผู้ชมก่อนเลย ชุดสามตัวได้สามหนึ่งศูนย์ เก้าสองเจ็ด สามสี่ศูนย์ทุกท่าน แล้วก็ชุดล่างก็จะมีสี่หนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งสองเนาะ สี่หนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งสอง แนวทางของอาจารย์สมยศ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มมาอีกใบผมก็จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดชายกูล งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์บอกว่าชุดเต็มบนไม่ปักหลัก ปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์ไม่มีชุดบนนะครับไม่มีศูนย์หก แต่ว่าแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ หลุดลงไปล่างทุกท่านมีเจ็ดหนึ่ง งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับชุดนี้เลยสองพฤษภาคมหกหก อาจารย์บอกว่าชุดเต็มบนไม่ปักหลักแล้วก็เพิ่มมาก็จะเป็นกันล่างด้วยทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ผมเพิ่งลงให้ หนึ่งงวดนะครับก็คืองวดที่ผ่านมาเนาะงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สองนะครับ แนวทางสองตัวบนกันล่างของแอดชายกูล ใครรอแนวทางของมิสเตอร์บอลมาแล้วนะครับของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าเลขวิ่งเด่นนะครับก็คือเลขหก เลขชุดก็มีศูนย์หกทุกท่านตรงๆเลยนะครับ หวยออกเก้าศูนย์หกสำหรับข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์นั้น ผิดไปตัวเดียวนะครับก็คือผิดหลักร้อยนั่นเอง สองงวดหลังสุดไล่เรียงดูได้ทุกท่านหนึ่งเมษาแล้วก็สิบหกเมษา งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน ใบเต็มของอาจารย์ก็จะประมาณนี้ครับขออนุญาตขยายข้อมูล ชุดสามตัวของอาจารย์ก่อนนะครับ อาจารย์ให้มาทั้งหมด หกชุดนะครับหกชุดก็จะมีศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม อาจารย์เน้นมาให้สองชุดทุกท่านเน้นมาที่ศูนย์ แปด สาม กับศูนย์ เก้า สาม ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลสองตัว แล้วก็ข้อมูลวิ่งเด่นนะครับ อาจารย์ให้วิ่งมาที่เลขสามทุกท่านวิ่งเด่นที่เลขสาม เลขชุดของอาจารย์ก็มีแปดสามเก้าสามศูนย์สามให้ให้เน้นมาที่สองชุดนี้นะครับแปดสามกับเก้าสาม แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นชุดรองทุกท่านชุดรองนี่ทั้งหมดห้าชุดด้วยกัน เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่ แนวทางของแอสมิสเตอร์บอลบอลคนหนุ่มเหนือ จัดไปทุกท่าน แคปหน้าจอให้ไวครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดฟินิกสวนแตงสายนายมาละทุกคนคงรู้ อาจารย์บอกว่าเจ็ดมาแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ เลขชุดก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดทุกท่านเน้นไปที่สองเจ็ด เจ็ดสองครับ ตามนี้เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดเน้นไปที่สองเจ็ดกับเจ็ดสอง อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลชุดเต็มนะครับ ชุดสามตัวก็จะอยู่ด้านบน ได้เก้าเก้าห้า เจ็ดเก้าห้า หนึ่งสองเจ็ด ห้าแปดสี่แล้วก็ห้าเก้าสาม ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับ ข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์มีเก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด หกแปด หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ตามนี้ทุกท่าน จัดไปครับแอดสวนแตงแอดฟินิก ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมังกรทะยานฟ้า ใบฝั่งทางซ้ายเป็นข้อมูลบนนะครับอาจารย์บอกว่าบนฟันที่เลขเก้า เลขชุดสามตัวก็ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ส่วนใบฝั่งทางขวาก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับ ข้อมูลล่างของอาจารย์ก็จะมีอยู่สองแถวแถวละหกชุด ไปเลือกชุดเด่นกันดูนะครับ แนวทางของมังกรทะยานฟ้า ต่อมาจะเป็นแนวทางเหรียญครุฑแท้ทุกท่านงวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ งวดนี้เจอก็นำมาฝากคุณผู้ชมสองพฤษภาหกหก ข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ได้สามศูนย์สี่ สามเจ็ดสี่แล้วก็สองสามเจ็ดครับ สามศูนย์สี่ สามเจ็ดสี่ สองสามเจ็ด ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับมีสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ สี่ห้าแล้วก็สี่เก้า ตามนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเหนือ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์เข้าเจ็ดหนึ่งอยู่นะครับ ใบนี้ผมก็ลงให้ทุกท่านงวดก่อน งวดใหม่ได้มาแล้วคือใบฝั่งทางขวานะครับ ใบนี้ เอามาฝากคนคุณผู้ชมก่อนนะครับ เลขชุดของอาจารย์ก็ตามที่เห็นถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มมาอีกใบผมก็จะแจ้งอัปเดตให้ทราบเนาะ เซฟใบนี้ไปก่อนทุกท่านแนวทางของแอดเหนือ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลของแอดคมนะครับโครงสร้างล่างชุดเต็มยังไม่ตัดงวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์นั้นมีเจ็ดหนึ่งอยู่ทุกท่านเจ็ดหนึ่ง ส่วนใบฝั่งทางขวาเป็นแนวทางงวดใหม่นะครับโครงสร้างล่างชุดเต็มงวดใหม่ สองทับห้าทับหกหก ตามนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุดใหม่ทั้งทั้งคู่เลยนะครับใบฝั่งทางซ้ายนี่เป็นข้อมูลชุดเต็มบนทุกท่านซึ่งข้อมูลชุดเต็มบนงวดก่อนหลุดนอกเข้าแต่ล่าง รวมให้แล้วนะครับ บนซ้ายแล้วก็ล่างขวามือ แนวทางของแอดคมครับโครงสร้างบนล่างชุดเต็ม ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลคู่โต๊ดบนล่างของแอดนางฟ้า อาจารย์บอกว่ารูดหนึ่งกับสอง เลขวินของอาจารย์ก็มีหนึ่ง สอง หก สาม สี่ เลขชุดก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง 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 สาม สอง สี่ หก สอง หก สาม แล้วก็หก สี่ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของซองแดงทุกท่าน งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ครับแนวทางของอาจารย์เข้าเลขวิ่ง อาจารย์ให้วิ่งเจ็ดตัวเดียวเจ็ดก็ลงไปล่างครับเลขชุดก็เข้าเหมือนกัน เลขชุดก็มีเจ็ดหนึ่งตรงๆเลยทุกท่านงวดก่อน งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับอาจารย์บอกว่าสั่งวิ่งหนึ่งตัวเดียว เลขชุดสามตัวก็ จะมีแปดหนึ่งสี่กับแปดหนึ่งห้า สองตัวได้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดแล้วก็สี่แปดทุกท่าน แนวทางของซองแดง ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ